The Kruger National Park นะครับ สวนสาธารณะนะครับ นานาชาติกรุงเกิลนะครับ The Kruger National Park in in South Africa นะครับ The Kruger National นะครับสวนสาธารณะกรุงเกิลนะครับนานาชาติเนี่ยอยู่ที่ประเทศ South Africa It is very large นะครับ มันมีขนาดใหญ่มาก It it is the habitat for wild animal มันเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่านานาชนิดนะครับ There are rivers and jungle in the park นะครับ มีแม่น้ำและป่าในสวนสาธารณะ Lots of wild animals live there during the day นะครับ สัตว์ป่าจำนวนมากนะครับ อาศัยอยู่ที่นั่นนะครับ During the day ระหว่างวัน you can see birds เธอสามารถเห็นนก หลาย ๆ ตัว Zebras ม้าลายหลาย ๆ ตัว Elephants ช้างหลายตัว Giraffes ยีราฟหลายตัว Monkeys ลิงหลายตัว and crocodiles จระเข้หลายตัว At night you can see lions ในเวลากลางคืนเธอสามารถมองเห็นสิงโตหลายตัว Tiger เสือหลายตัวและ rhinos และแรดหลายตัว ข้อหนึ่ง The Kruger National Park is in South Africa ตอบ true หรือ false นะครับ ถ้าเกิดถูกก็คือ true นะครับ ผิดก็คือ false นะครับมันสิ ข้อหนึ่งถามว่า The Kruger National Park เนี่ยอยู่ใน South Africa ใช่หรือไม่ตอบ true ข้อสอง There is a river and a jungle มีแม่น้ำและป่า true or false ตอบ false นะครับ ตอบ false นะครับ ต่อไปข้อสาม You can see bears and zebra สามารถเห็นหมีแล้วก็ม้าลายได้ true or false ตอบ false นะครับ ต่อไป you can see lions at night เห็นแรดตอนกลางคืน true or false ตอบ true ข้อห้า There aren't any giraffes in the park นะครับ มียีราฟไม่มียีราฟในสวนสาธารณะนี้ ตอบ false นะครับ ต่อไป My favorite place นะครับ สถานที่ที่ชื่นชอบนะครับ My favorite place สถานที่ที่ชื่นชอบ favorite คำนี้แปลว่าชื่นชอบ place แปลว่าสถานที่นะครับ place แปลว่าสถานที่ Place. My name is May. ฉันชื่อ May. My favorite place is the mountain. สถานที่ฉันชื่นชอบก็คือภูเขานะครับ Lots of animals live there นะครับ มีสัตว์จำนวนมากอาศัยอยู่ที่นั่นนะครับ You can see birds and butterfly in the morning นะครับ เธอสามารถมองเห็นนกและผีเสื้อ butterfly ว่าผีเสื้อนะครับ in the morning นะครับ At night ในเวลากลางคืน you can see bears and bats นะครับ กลางคืนสามารถมองเห็นหมีและค้างคาว There are lots of tree and flowers in the mountain นะครับ มีนะครับ ต้นไม้จำนวนมากและก็ดอกไม้ในภูเขา In autumn, the leaves are yellow. ในฤดูใบไม้ร่วงนะครับ ดอกไม้เป็นสีใบไม้จะเป็นสีเหลือง orange สีส้ม and red. The mountain are very beautiful นะครับ ภูเขาแห่งนี้จึงมีความสวยสดงดงามมากนะครับอ่ะ What is May's favorite place? สถานที่ที่เมย์ชื่นชอบคืออะไร ตอบ Her favorite place is the mountains นะครับ สถานที่เธอชื่นชอบก็คือภูเขานั่นเอง ต่อไปข้อ สอง What animals can you see in the morning? สัตว์อะไรที่สามารถมองเห็นเวลาในเวลาตอนเช้า ตอบ I can see birds and butterflies in the morning. ฉันสามารถมองเห็นนกและผีเสื้อในเวลาเช้านะครับ ข้อ สาม What animals can you see at night? สัตว์อะไรที่สามารถมองเห็นเวลากลางคืนได้ตอบเป็น I can see bears and bats at night. สามารถมองเห็นหมีและค้างคาวในเวลากลางคืนนั่นเอง ต่อไป My favorite place is เขาใหญ่ National Park นะครับ สถานที่ฉันชื่นชอบก็คือเขาใหญ่นะครับ Lots of animals live in the forest. มีสัตว์จำนวนมากนะครับ Live in the forest. Forest แปลว่าป่านะครับ You can see tigers, elephants, lions, snakes and birds. เธอสามารถมองเห็นเสือนะครับ ช้าง สิงโตนะครับ งูและนก at night เวลากลางคืน You can see deer and red bulls นะครับ ในเวลากลางคืนสามารถมองเห็นนะครับ uh, deer คือกวางแล้วก็ red bull คือกระทิงนะครับ They wake up at night นะครับ พวกมันจะตื่นตอนกลางคืน Birds fly everywhere. นกบิน ทั่วทุกที่เลยนะครับ There are a lot of flowers and butterfly มีดอกไม้มากมายและ butterfly คือผีเสื้อเยอะแยะเลยนะครับ There are a lot of tourists too. มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเช่นเดียวกัน I love เขาใหญ่ National Park. ฉันรักเขาใหญ่มากๆ จบจ้ะ บาย แล้วเจอกันใหม่บทหน้า